ฮะ ดีขึ้นยัง เดี๋ยวจะโทรหาหรือไม่ต้องโทรแล้ว หืม ยิ้มใหญ่
จับนี่ ฮ้อน
ร้อนฮะ
จับละลาย
ทำไมอะร้อนเหรอ เดี๋ยวดึงไปดิปะลุกไปข้างล่างปะไปเลย เดี๋ยวปะไปข้างล่างปะ แม่ มาดูพี่ลำไยหน่อยเร็วปะ โอ๊ยไม่เอาละ มาไปข้างล่างพี่ลำไยจะมาดึงฉันอย่างนี้จะเจ็บ มาล้างฉันอย่างเงี้ยโหบีบแขนฉันจะเจ็บเลยอะ มาเขาบอกเขาร้อนอะ มาดึงแจ๊ดอะมันเจ็บไปแจ๊ก็เลยดึงกระชากออก เขาบีบแขนดึงอะมันแจ๊ก็เจ็บพี่ลำไยบีบแขนแรงอะ ปะ บอกให้ลงก็ไม่ลง
บ่มันสิฮ้อนเอาน้ำมา
ลงไปมันเย็นข้างบนมันร้อนสังกะสี
เอาน้ำมาเอาน้ำมาฮ้อน
เอาน้ำมาเอาน้ำมาได้ยังไงต้องลงไปเอาข้างล่างเดี๋ยวที่นอนเปียกหลานจะนอนยังไงคืนนี้
นอนมันจะสี่หลังสี่คือเดียวแหละ
ดึงจะล้างบีบแขนซะเจ็บเลย
ก็จังสั่นแหละออกลงไปล่าง
เขาบอกเอาแขนมาหน่อยเขาจะจับเขาเย็นเขาร้อน
ไป
ไหนนะแล้วก็ดึงรัด
ลุกขึ้นไปนอน ลุกขึ้นไปตารางอันเบิ้งอันบอนนอนเขาอันนั้นเลย
บีบ จะเอาตัวไปกอดนั่นน่ะ
กอดนี่แหละ
น่ะเห็นไหม
กอดเฮ็ดอีหยัง
จะเอาตัวไปรัดกอด
กอดน่ะมันเป็นหยัง
ร้อนเขาร้อนกับตัวไปรัดกอด
ไป ออกไปตาราง
เขาตัวเขาร้อนเขาเห็นแม่ตัวเย็นเขาก็อยากจะลูก
เบิ้งก็ไปเอาน้ำใส่ตัวให้ไป
เอาผ้าชุบน้ำเช็ดให้
โอ้ย กูอาบน้ำให้เอียนนั่นนี่สันเด ไป
โอ้ยกี่รัดจะซะเจ็บเลยแขนสองมือสองไม้ทีแรกที่ว่าจับเฉยๆดึงผมเข้าไปจะไปหา ไปรัดแล้วก็
ไปลงไปล้างเขาใหญ่ ลงไปล้างต่อไปมันจะพอเย็นกว่านี้ มึงสิไปเอาน้ำมาเช็ดให้สัน ไป
โถมเข้าไปกอดไปล้างแล้วรัดดึงแขนจะหน่วงเลยสองมือ
ฮัลโหลเกิด
ไม่ยอมลุกเอาไม่อยู่หรอกแม่จะพาตกบันได เอาอะไร
สิเอาแต่มันอย่างเดียวนั่นเห็นก็เห็นทั้งเห็นมันบ่เคยเกรงขามอีหยัง
ใครไม่เคยเกรงขาม
นี่ล่ะเทียบเทียบทาบๆนั่นล่ะ ตุ๊กตานั่นล่ะ
ตุ๊กตามันก็เป็นตุ๊กตาของเด็กมันเล่นประจำอยู่แล้วมันจะไปเทพอะไร
มันบ่เทียบกับมันก็บ่เทียบกันตัวซั่น
แล้วจะไปแย่งมันทำไม
อย่างตุ๊กตา
พอพูดน้อยเบา
หน่อยหน่อยเต้าก็หน่อย เฮ้ย ยาตามหัวละ
คุยกัน พอพูดถึงพอวางหูจากอาจารย์มาเดินเดินลงมานอนเนี่ยหมายความว่ายังไงน่ะทำปากบิดบิดเบี้ยวอีกแล้ว
เดี๋ยวเอ้ยมาเอายาไปไว้ลูกมันบ่กินดอกแม่ส่งไว้นี่เอาไปไว้